หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
เออว่ะ
อ้าวมันไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วเมียโทรมา
ผมว่าแอบไปชักว่าวอะ นี่ขับไปก่อนแล้วเดี๋ยวทิ้งรถไว้อีกคันหนึ่ง มาไปเคลียร์มาเดี๋ยวผมขับไปก็ได้ไปหารถ
ไปไหนอ่ะ ไป
เอารถ
เอามาดิ อ้าวมึงเลือกขึ้นในเจ้ากันไหน
เอารถ
ไปไหนอ่ะ
ยักษ์เนี่ย
เขาลำบากต้องไปหารถจะเอามาวางไว้ให้ นะ
อืม
ทำไมไม่เข้าไปฟาร์มก่อนเลย
นี่นี่
<laughs>
คนหวังดีไล่ไปฟาร์ม
<laughs> ผมนึกว่าผมจะตายแล้วเนี่ย
เขาขับรถวนรอคุณอยู่เนี่ยตะเกีย เอ้ยมีรถอ๋อรถดอก
มีหลังคาด้วย
อืมเอามาดิ เดี๋ยวมันต้องชนเดี๋ยวมันต้องชนกูว่าแล้วกูว่า
ชนอุ้ย <laughs>
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
กูนี่รอเสียบเลย
เฮียรถมา
กูยัดแม่
ไอ้ควายเอาไอ้ควายน็อกสองไปดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ในบ้านในบ้านตัวสุดท้าย
บ้านเทาปะ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
ทำไมมันไม่ยิงสวนเลยวะ
มันวิ่งขึ้นวิ่งข้างบนไปแล้วขึ้นข้างบนไปแล้วขึ้นข้างบนไปแล้ว
วิ่งขึ้นตึกไปแล้ว
ขึ้นข้างบนตึกนี้ตึกนี้
ตึกกลางตึกซ้าย
ยัง
ตึกกลางใช่ไหม
อุ้ย
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เออสุดท้าย ไอ้เหี้ยพวกแม่งโคตรโง่อ่ะ ดีกูนึกว่ามันจะเอากูแล้วไอ้เหี้ย
ตึกนี้ปะ
เอ้า
แป๊บนึง
ไม่ใช่ตึกนี้
ไม่ใช่ตึกผม
อ้าวเดี๋ยวขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนแล้วกัน
เออตึกที่มึงอยู่นั่นแหละเอ้าเออตึกไอ้บอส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 
เอ้า
โคตรควายอ่ะจอดรถแล้วผมผมยิงไปสองตัว ไหวปะ
มันจะลงมาไหมอ่ะ
มันพันยาอยู่มันพันยาอยู่
ตุนเกียวผมหมดได้ละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หมดหมดหมด
หมดเย
เฮ้ย่ โอเคเอ้ยดีนะเนี่ยแม่ง
คือผมแอบอยู่หลังไอ้นี่เว้ยหลังเสาไฟฟ้าผมนึกว่ากูจะโดนเลยเฮีย แม่ง
ผมวิ่งผมเข้าบ้านแล้วแม่งอยู่ๆไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> อย่างเหี้ย
มันติดเนี่ยมันมันไม่เข้าประตูกันใช่ไหม
ไม่มันไม่ได้ติดเว้ย มี เอ็ม สี่ ข้างล่างมันมันจอดดีนะ มันจอดแบบเทียบข้างเปิดประตูเลยนะตะเกีย
อืม
ไอ้บอสยิงคม
เออ คือถ้าไม่ใช่ผมอ่ะ คือ
จอดดี
ตะกี้ตายหมดแล้วอ่ะจริงๆจริงๆเฮ้ย
โอ้โห ไอสัตว์หมาตัวไหนร้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อันนี้ต้องต้อง
ไอ้เหี้ยกูนี่ก็ต้องยิงอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อืม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยกูก็เอาเอาตรงไหนตรงไหน เออ
ลื่นฉี่
ร้องไอ้เหี้ยร้อง
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าตะกี้คือถ้า คือถ้าผมไม่ไม่ไม่ยิงดาวดาวไปสองตัวคือตายกันหมดแล้วอ่ะ พูดยากอ่ะ ไม่ผมอยู่คนเดียวแล้ว
คือช็อตเมื่อกี้ ถ้ามันตายกูก็ไม่ว่าอะไรคือมันคงเรื่องปกติอะแต่วันนี้แม่งเสือกไม่ตายแม่งโม้เลย
ไม่ตายอะไรคือโอ้โห คือช็อตที่ผมยิงอ่ะจริงๆกระสุนแบบทะลุสองคนมันยืนแบบตรงกันเกินเว้ย
อืม
ตรงกันเกินแล้วแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่
พูด
ไอ้สัส
พูดมา
กูเปิดกล่องได้แล้วเนี่ยมาดึงไอ้เหี้ยดูดิ
หยิบหยิบหยิบ
โอ้โหดูดิ
หยิบหยิบของที่กล่องยังอะ
ในกล่องมีอะไรเนี่ยดึงก่อนยัง ได้หาเรื่อง
โม้ไอ้สัตว์โม้มาก
เรื่องคุณอ้าวมาขโมยกระสุนเขียวกูอีก
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไอ้ถังถังน้ำมันมันระเบิดทีหลังวะ
คือไม่อยากพูด ไม่รู้ว่ะ คือไม่อยากพูดเยอะอะ ตะกี้แบบ โคตรโหดอ่ะ
แต่โชคดีเมื่อกี้โอ้ยนึกว่าจะโดนแล้วกูก็นึกว่ากูจะผมนึกว่าผมจะหันหลังมาเอาผมเว้ย
แบบรู้สึกว่า โอ้ โอ้ โอ้โห
เพราะว่าผมผมวิ่งกลางทุ่งไง
โอ้โห ไปเรื่อยอ่ะ ไปเรื่อยเบอร์สองไปเรื่อย พูดยากอ่ะ หล่ออ่ะสามตัวอะผมสามตัวคนเดียวอ่ะสามตัวคนเดียว เยี่ย
โม้อย่างพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว
เลย ตัวคนเดียวอ่ะคือ ไม่พูดละเหนื่อยวะ พูดไปก็ ก็ผมอยู่ดีอ่ะ โหคือตะกี้ตอนแรกผมนึกว่ามันมาสามตัวพอผมยิงดาวสองตัวผมเห็นอีกตัวหนึ่งในบ้านแล้วเลือดผมแบบจะหมดแล้วอ่ะ พอพี่วิ่งเข้าพอพี่คือพี่ยิงขู่มันแหละพอพี่ยิงขู่มันก็โลกเว้ย
<laughs>
คือมันแม่งมุ่งมาที่ผมอ่ะแม่งมุ่งมาที่ผมคนเดียวเลยเหี้ยอย่าง
โถ
เมื่อกี้เองยิงเล่นปะล่ะไม่ได้ยิง
ส้นตีน ไม่ได้ยิงเล่นคือวิ่งไป
เอยิงวิ่งวิ่งเก็บของ
พี่เค้กจะไปเอา
แล้วมันรู้ได้ไงวะ
กันอยู่
ไม่พี่เค้กจะไปเอาพีระมิด
ใช่
พอจะไปเอาพีระมิดเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งตามไปจะไปเกียนไงสักพักไอ้หาแม่งขับรถมาจากไหนก็ไม่รู้บื้อมาแบบ
เฮ้ยรถ
อืม <laughs> เหี้ย ไม่ผมร้องไปงั้นแหละจริงๆอ่ะผม จริงๆถ้าไม่ร้องผมก็ไหว แต่ แบบร้องให้ดูแบบตื่นเต้นเนี่ยแบบเฮ้ยรถมาว่ะ จริงๆไม่มีไรชิลมากอะ เดี๋ยวกลับไปเอารถคันเดิมก่อน ผมไปคนเดียวเลยไม่ต้องมีใครมากับผมหรอกผมไม่กลัว
มีอูซี่กูก็เปลี่ยนแม็กนานนานหืม
บ้าอูซี่ ตีรถเนี่ย เนี่ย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  ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยรถมาของจริงได้ยินเสียงรถ
จริงเหรอ
หน้าเมืองหน้าเมืองหน้าเมือง
เอ้ยมีเสียงรถมีเสียง ไม่ใช่ตรงนี้นี่ถนนนี่
มีมี
มาแล้ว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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ไปเอาไง
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันชิดมาแล้วชิดมาแล้ว อืม
โอ้
โอ
อุ้ย
โหเจ็บแล้ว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 
้ย
ที่ไหน
เดี๋ยวได้ป่ะ
ซ้ายเจ็บแล้วเนี่ยตรงหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ ไอ้เหี้ยมันลากกลัววะ
มีเหรอ
จบเลย
ตรงตรงไหนซ้ายเหรอ ซ้ายล่วงเหรอ ไหนมึง อุ้ยอุ้ย เออ
ตัวสุดท้ายเหลืออยู่จิ๊กซอว์เฮ้ยมาแล้วนี่หว่า
กูอ้อมหลังมันอยู่ หมดหมดหมดเออหมดละ
ไอ้บอสตาย เฮีย
เฮ้ย
เอ็มยี่สิบสี่ โอ้เศร้าเลย
ไปไปเก็บศพผมศพผมฟูมากอะกระสุนเขียวประมาณสามร้อย เอ็ม โฟร์ อีก เฮ้ย ก็รับกระสุนให้อะนะ
<laughs>
เมื่อกี้ผม
ลอง
จะยิงอยู่แล้วเมื่อมุม
ไม่ดึงอยู่แต่มันยิงอะแต่มันแต่มันลาก
ไม่ไม่ได้ยิง พี่ยิงอยู่เว้ยแต่มันแบบไม่สนอ่ะมันจะยิงอ่ะ
ไม่ คุณไม่ได้คุณไม่ได้ยิงคุณคุณมาหลบหลังผม คุณให้ผมเป็นกำบังไงก็เลยผมก็เลยต้องตาย
เออแต่พี่ก็ยิงด้วยนิดนึงไงยิงแบบให้เป็นพิธีอ่ะ
นิดนึงไง ยิงเออยิงนิดนึงแต่ให้กูตายไงพี่ไง สวัสดีครับ
ไป
คนตาย สวัสดีครับ รถชนรถชนตายเหรอพี่รถชนตายเหรอพี่ โอ้โห แล้วตี้พี่ยังเหลือไหมครับ อยู่ตรงอยู่ตรงไหนครับพี่ไปให้เจอกันหน่อยดีกว่าไป บอกหน่อยที่เดี๋ยวไปเจอกัน ไปเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ผมจะขึ้นบ้านเหินนะ
เจอกันหน่อย
มาดิ ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่เหินแล้วโอ้โห
ตี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ เมจิกเพื่อนๆครับตี้เขาชื่อเมจิกนะครับ
อยู่ไหนอ่ะถามเขาดิ
เฮ้ยแอดดอป
อยู่ตรงไหนพี่บอกดิจะได้ไปเดี๋ยวไปรวมตี้กันไม่ยิง
นี่ไงเมจิก
เอาเปล่า
โอ้โห
เออว่ะเชี่ยเมจิก
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โหจัด
โหดว่ะ
ไม่เอาแล้ว
เขาเหลือกี่คนถามดิ
พี่เขาเหลือสองคนครับเมจิกเหลือสองคนนะ
อยู่เมืองไหนอยู่เมืองไหน
ไม่ตี้ผมเหลือสองเหมือนกันไงพี่จะรวมปะล่ะ ไม่ไม่เกรียนจริงๆเอาเปล่า
ไม่รวมเรามีสามเราจะไปรวมกับเขาทำไม
ผมอยู่ตรง
หลอกมันหลอกมัน
วงจบเราด้วยเนี่ย
ผมอยู่ ผมอยู่ เอ่อตรงไหนตรงนี้ข้างๆแมนชั่นอ่ะพี่บ้านข้างๆแมนชั่นอ่ะ ข้าง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมา
ๆข้างๆแมนชั่นข้างถ้าดูใน map คือข้างๆแมนชั่นข้างซ้าย เออนั่นแหละมาได้เลยพี่ที่ผมตั้งรับรออะ คือมีร้อยนัดสามคนอ่ะคือถ้าพี่มาคือ ร้อยนัดสามคนจริง
ตอนแรกบอกสองไอ้สัตว์โปะละ
มีสามมีสามผมดูผิดดูผิดดูผิดมีสามคน
โปะโปะ
ผมไม่ได้นั่งดูอยู่ ผมมาตายผมมาตายแล้ว ผมนอนดูครับพี่
Enemies ahead!
เอ้ยมีรถมาว่ะบ้านนั้นใช่ตี้พี่ปะเนี่ย
แมนชั่นนะถามพี่เขาเขาอยู่แมนชั่นเปล่า
พี่อยู่แมนชั่นหรือเปล่าอะครับมีรถมีรถเข้าไปแมนชั่นอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้วหน้าหน้าเนินหน้าเนินอุ้ยมาแล้ว
ชัวร์ชัวร์ อัดดิ นี่เห็นเปล่าตี้ผมพีฮับ พีฮับพีฮับ พี เอช ยู บี อะครับ นี่ ใช่ใช่เนี่ยที่ยิงอยู่เนี่ยใช่ใช่ใช่หมด
หมดว่าหมดว่า
หมดหมดหมด
ตี้โอ้โห
เออโอเค ด่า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 โอ้ยบอสด่าบอสด่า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 
นี่เป็นไง พี่
ไม่ไม่ก็ด่าด่าคนที่ตาย
มารวมดิพี่ มารวมเร็ว
เดี๋ยวทีนึกว่าจะโดนอีกครับกู
เฮ้ยแต่ตะกี้มีรถ skin อะไปแมนชั่นนะดาเซียผมว่าน่าจะน่าจะมีอยู่ตรงนั้นอะ
มีคูณแปด
พวกคุณ
หมูก็แตกหมดเลย
shelter อะไรจริงเปล่า shelter มันนอกวงแล้วนะ
เฮ้ยมีมีมีชิดมามีชิดมา มีเสียงชิดมา
บอทปะวะ
บอท
วิ่งมาทื่อๆไม่มีคูณหก
ที่ก่อสร้างมันโคตรแรง
เนี่ยเหลือเก้าคนอะที่ผมสาม อ่าจัดไป
มาแล้ว
เฮ้ยเขาเขาท้าเจอท้ายวงว่ะ
ยอมแพ้ได้ปะ ใช้ปืนพกได้ปะ
อ่าโอเคไม่ตอนนี้ตี้พี่เหลือสองตี้ผมเหลือสามก็น่าจะห้าแล้วก็ที่พี่เห็นอยู่น่าจะตี้หนึ่งใช่ไหมครับอีกสี่คน ก็น่าจะ ก็น่าจะพอดี สามตี้สุดท้าย อ๋อนี่ไง ตายวงเหรอ
เฮ้ยถ้าถ้ามันตายหมดเมื่อไรด่าเลยนะ
จัดไป มาเลยฮะ ตัว สวัสดีครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับพี่ เดี๋ยวเอาพี่เหลือสี่ตัวแล้วพี่พี่คุยกับผมได้ไงวะพี่ยังต้องมีคนตาย อ๋อ อ๋ออ่าอันนี้เมจิกที่คุยกับผมเมจิกใช่ไหม อ๋อเอ้ยพี่ตี้เมจิกเขาบอกว่าอยู่ shelter กันสี่ตัวว่ะ
ยิงประตูให้
จะไปเอาเปล่า
Shelter เออ
shelter มันนอกวงนี่พี่
ปัญญาอ่อน อ่อนเหี้ย
อ๋อ ผมอยู่
อย่าหล่นลงมานะ
บอกดีเรา
ผม
เอ้ย
เราอยู่
ยิงประตู
โกดัง
เราอยู่
ไปแล้วนะ
ก็เขาบอกอยู่โกดังข้าง shelter
บอกเราอยู่โพลีเพอร์
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ๋อโกดังขอบวงเออโกดังขอบวงตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยเมจิกน็อกไปหนึ่งแล้วว่ะ
แต่เป็นคนหนวกหูเลย
อ่าอ่าอ่ามามา เมื่อกี้ยางแตก ขับมาอ่าไม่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  โอเคนะไม่ไม่เกรียนนะผมไม่เกรียนจริง
กลับมารวมกันได้บอกเขา
ๆเอ้ย พี่อย่าไปยิงเขานะเขามาตัวเดียว buggy ยางแตกเดี๋ยวให้รวมตี้
โอ้โหไอ้ดอกตกนะไม่แล้วอีกตีนึงอยู่ไหนอ่ะ
ตัวเดียว อีกตี้หนึ่งสี่ตัวครบเลยเดี๋ยวค่อยมาตกลงกัน
เออถ้างั้นเราเรามารวมกันก่อนเรามารวมกันก่อนบอกเขา
เดี๋ยวมารวมมันก่อน แล้วค่อยมาตกลงกันว่าตอนหลังใครใครจะไก่
ผมว่าอีกตีหนึ่งอยู่แมนชั่นซ้ายว่ะ
อะไร อะไรนะพี่
ไม่เราเรา save save ไว้ก่อนปะล่ะเขาอาจจะมารวมตีแล้วก่อนครับเราก็ให้มีคนแบบอยู่คุมเชิงไว้ไอเคมึงเอาคุมเชิงไว้ถ้ามันยิงพวกกูมึงก็ยิงมัน
อ๋อ บ้านไหนไม่ ผมยังอยู่วงไงก็เลยว่าจะรอก่อน
ผมว่าอีกตีหนึ่งอยู่ซ้ายว่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันน่าจะ
อืม
เฮ้ยผมยังอยู่วงเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านผมอะหลังเดียวอยู่วง
เฮีย
ผมบอกแล้วผมซื้อวงมา สามหมื่นอะเออ
เดี๋ยวไอ้บ้านเล็กๆข้างๆต้องมีคนมาอยู่แน่เลย
ไม่โปรไม่โปรพี่อันนี้ไม่ไม่ได้เกรียนผม
โอ๊กระวังนะ
ก็ไม่ไม่คิดผมก็ไม่คิดว่าจะวงเนี่ยผมก็โม้ไปงั้นอะ
<laughs> กูดูแมนชั่นให้อยู่นะ
หมดเปลือก บักกี้ยางแตก
ขึ้นมานอนบ้านนี้นะ
มึงโดน
เห็นแอร์ แอร์ตรงไหนวะพี่
อะไรของมึงเนี่ย มึงก็ไปปรับแอร์เป็นยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดดิไอ้สัตว์
อ๋อ airdrop
Enemies ahead!
buggy ยางแตก buggy ยางแตก เออบักอย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขาขับมาขับมาพี่ขับมาไม่ยิงไม่ยิง
สาบานสาบานบอกเขา
Enemies ahead!
เออแล้วก็มีรถแดงเออ เอ้ยยิงยิงรถยิงรถแดงได้ปะ เนี่ย buggy ยางแตกมาแล้วพี่ผมอยู่ตรงนี้อย่ายิงนะไม่เกียนนะไม่เกียนนะ มาเลยมาเลย อย่าไปยิงเขาอย่าไปยิง พี่จอดใต้เนินอ่ะ
เขายิงเราปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอารถก่อนเอารถก่อนเอารถก่อนรถมาแล้วเอารถก่อน ร้อยแปดห้า
ตกลงยิงได้ปะเนี่ยฮัลโหล
Enemies ahead!
ยิงเลยนะ มันเกรียนใช่ไหม
ยิงในรถคันนั้นแหละ
เขาอยู่หลังหินเขาอยู่หลังหินอย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขาเขาอยู่หลังหิน
ไม่เกรียนใช่ไหม
ได้ได้ได้ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
Enemies ahead!
ได้ป่ะเออพี่ เฮ้ยหลังหลังหลัง หลัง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  แมนชั่นมีคน
บ้านเล็ก
ที่เมจิกเขาอยู่หลังหินนะครับเพื่อนๆอย่าไปยิงผิดตัวนะครับ
เฮ้ยระเบิดใครอะ
ระเบิดกูระเบิดกูปาผิด
ระเบิดมันมัน
เฮ้ยมันชิดมาแล้วว่ะมันเล่นเนินว่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ airdrop airdrop ที่เดิมที่เดิมตรงควันตรงควันตรงควันร้อย ร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้า
เฮ้ยมันเล่นเนินไหนเนี่ยมันชิดแล้วเหรอ
เออ พี่เคเออนั่นแหละนั่นแหละร้อย
เนินชิดเราเนี่ย
ร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดสิบ
เห็นตัวแล้วว่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตก
เฮ้ยระวังโดนระเบิดระเบิดยัดเข้ามานะ
ระเบิดผมนะอันนี้ระเบิดผมมาเลย
เฮ้ยเนาะ
มันมีตัวชิดด้วยเหรอ
สุด
เหมือนว่าอย่างนั้นก็ตัวที่มันยิงมาเมื่อกี้ไงที่บอกข้างหลังเนี่ย
มันชิดมันอยู่ตั้งไกลตัวนั้นน่ะ
Enemies ahead!
โอ้โหสุดยอดว่ะเหมือนซื้อวงอะ
นั่นเมจิกเหรอคนนั้นเมจิกป่ะที่ตรงเนี้ย
Marked a location.
เมจิกหลังหินเมจิกหลังหินเมจิกหลังหิน
เมจิกใส่หมวกสีส้มอ่ะ
เอ้าหลังหินตรงนี้ตรงเนี้ย นะ
Marked a location.
ขวาขวา
เดี๋ยวเมจิก
เขาอยู่แถวนี้
เมจิกอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
Enemies ahead!
นี่ไง เอส เค เอส อ่ะ เอส เค เอส อ่ะ
เอาบอกเขาอย่ายิงดิ เอสเคเอส
เมจิกใช้
อ่ะ
เอส เค เอส ใช่ป่ะยิงเลยพี่ เอส เค เอส ยิงเลย ไหวป่ะ
เฮ้ยมันยิงมันมันยิงเมจิกอ่ะช่วยดิช่วยเขาดิ
อุ้ย
อ้าว
อ้าวเมจิกล่วง
เฮ้ยคนละตี้นี่หว่า
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีตัวหนึ่งมันน็อกคนอื่นเว้ย
Marked a location.
เออเหลือตัวขวา สุดท้ายสองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย ไม่แน่ว่ะ สองสอง เอ้า อ๋อ
ไหนมึงไหน มึงกูจะสเปรย์ให้
Enemies ahead!
ต้นไม้สองยี่
ดูหลังให้นะ
โอ้เศร้าเลย เศร้าเลยเมจิ เหรอ
ต้นไม้ไหนวะเค
รอก่อนรอ
หลังขึ้นมาแล้วนะ ดู
Enemies ahead!
หลังขึ้นมาแล้วหลังขึ้นมาแล้ว
สุดยอดตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ผมนอนอยู่ หน้าผมหน้าผม
สุดท้ายสุดท้าย
Watch out!
แถวนี้ แถวนี้แถวนี้
อันนี้ไม่รู้แล้วอยู่ไหน ครับผมขอบคุณมากครับ
หน้าผมอะหน้าผมอะ
ครับผม
Watch out!
มาโอ๊กดูไป
เพื่อนเอ้ยนี่ไงนี่ไง
จริงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เรียบร้อย
สุดยอด
ดาวดาวบอสดาบอสดา
โหของมันโง่จังวะตัวเนี้ย
เออโคตรโกงอ่ะ <laughs>